นะ ดูแลก็คือถ้าหนูดูแลแผลหายก็คือหายนะคะ อ่ะมุมนี้หนูเจ็บไหมคะ เจ็บ ปวดโอเค อันนี้ดีนะว่าหนูเป็นแค่ตรงปลายแต่ถ้าเกิดหนูปล่อยไว้นานแล้วตรงนี้มันช้ำเล็บหนูก็จะหลุด
มันจะบวม
เป็นแผลต้องดูแลแผลนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูหลับตา
ไม่ต้องดูหนูไม่ต้องดูหลับตาไปหลับตาเลย เอาไอ้ปิดไปเลย
นิดนึงหรอก ป้าจะทำให้เบาที่สุด ถ้าหนูเจ็บหนูบอกป้าว่าหนูเจ็บแล้ว ไหวไหมคะ ไหวไหม นิดเดียวหรอก หนูเก่งมาก โอเคป้าเบาป้าเบา โอเคออกแล้ว
อดทนค่ะอดทนต้องอดทนลูกแม่ไม่หาย
เดี๋ยวนะคะลูกนิดเดียวนี่ป้าเอาออกแล้วหนูดู
ไม่ต้องมอง
หนูไม่ต้องดูหนูค่อยไปดูคลิป
ต้องดูไม่ต้องดู
หนูเก่งมากดู
เออออกแล้วเห็นไหมเนี่ยอันเบลเลอร์เลยพี่โน
เห็นไหมเนี่ยแค่นี้
ดูดิอันเบลเลอร์เลยลูก
ออกแล้วหนึ่งชิ้นเจ็บไหมโล่งไหม
เห็นไหม เห็นไหมโล่งเนาะไม่ปวดแล้วใช่ไหม
แค่นี้
เห็นไหม ถ้าทำก็จะหาย ต้องอดทนลูก
อันนี้คือแผลที่หนูไม่ได้ทำนะคะหนูแค่ทนนิดเดียว เนาะแผลอันนี้คือแผลที่หนูไม่ได้ทำแล้วมันก็กลายเป็นแผลเนื้อแข็ง นะคะ
ไม่ต้องดูจะดูทำไม
นิดเดียวลูกนิดเดียวหนูไม่ต้องดู แผลมันอาจจะดูน่ากลัวหนูก็เลยกลัวเนาะ
ไว้ อืม
หนูไม่ต้องดูหนูหลับตาโอเคหนูเก่งมาก อ่ะเอาแล้วนะ เล็บขบนะคะเราตัดไปแล้วเราจะต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาตัดตรงนะ หนูไม่เอามือไปกดไปบีบนะคะแล้วก็หนูก็ต้องไม่ไปตัดมันอีกนะคะลูกนิดนึงไหวไหม หนูเก่งมากหนูเก่งที่สุดเลยลูกป้าทำให้ใครไม่มีใครเก่งเหมือนหนูเลยนะ
อืม
โอเคเจ็บออกแล้ว อ่ะ 1 2 3
ไม่ต้องดูดู
อ่ะป้าหนูเจ็บอ่ะออกแล้ว
อันเบลเลอร์เลยพี่โน้ ดูดิอันเบลเลอร์เลยอ่ะโอ้โหใหญ่มากอ่ะ
หายแล้ว ตกลงจะร้องหาป้าหรือร้องหาพ่อ
ไม่ต้องร้องหรอกทำไมอ่ะไม่ต้องดูก็จะดูทำไมอ่ะ
เจ็บอะป้าพอก่อน
อ่ะโอเคในป้าเจ็บแล้วเอ้ยป้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่ตัดอย่าชักเท้านะ
เก่งที่สุด
ตัดออกแล้วแหละ
อ่ะเสร็จแล้วเก่งมาก
เสร็จแล้วข้างนี้เสร็จแล้ว
อ่ะหนูดู เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมยุบหมดแล้ว
อ่ะพ่อปิดให้หน่อย